เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เกม BLEACH Mobile 3D อีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาไขข้อข้องใจความลับนะครับของ dungeon บทความทรงจำนะครับ ซึ่งเป็น dungeon ที่มีประโยชน์และได้ของดีอย่างมากนะครับในการอัพตัวละครหรือหาเศษชิปต่างๆ นานานั่นเองนะครับและยังบวกเพิ่มพลังหรือบวก status ที่ดีเยี่ยมอีกด้วยนะครับ dungeon บทความทรงจำเนี่ยคืออันไหนครับผมเข้ามาดูที่วิธีเล่นนี้เลยนะครับวันนี้เนี่ยเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรมากมายนะแต่ก่อนที่จะไปดูเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับอย่าลืมกันด้วยนะครับเข้าไปกดไลค์เพจผมด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างนี้เลยนะครับผมโอเคเข้ามาที่วิธีเล่นแล้วนะครับผมแล้วเราเลื่อนมาครับเลื่อนมาทางขวาเห็นไหมบทแห่งความทรงจำตรงนี้เนี่ยนะครับคลิกเข้าไปเลยครับผมไอ้บทแห่งความทรงจำตรงเนี้ยมันจะช่วยเพิ่มอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูตรงแผนผัง skill คร่าวๆครับเนี่ยเห็นไหมมันจะมีบวก Attack 250 Strength เนี่ยคุณสมบัติตัวละครทุกตัวของเราเนี่ยเพิ่ม 20%นะครับเพิ่ม damage 20%หรือเกราะ 312 หรือจะเปลี่ยนสายเป็นตัวอื่นนะครับ เนี่ยทำลายเกราะอะไรพวกเนี้ยนะครับผมหรือว่าจะเป็น Attack หรือจะเป็นเพิ่ม damage ตัวละครหรือพวกนี้หรือจะเป็นแจกเศษชิปอะไรต่างๆ นานานะครับซึ่งที่ผมกล่าวไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาจำแนกให้เป็นอย่างๆเลยนะครับซึ่งการลงบทแห่งความทรงจำเนี่ยมันจะสามารถลงได้แค่วันละ1รอบเท่านั้นนะครับผมวันละ1รอบคืออะไรก็อย่างเช่นเนี่ยครับมันจะสุ่มเปิดมาให้เรานะครับเนี่ยมันมี6อันใช่ไหมครับมันจะสุ่มเปิดมาให้เราอย่างน้อยเนี่ยวันละ3อันนะครับอันไหนที่สุ่มเปิดให้เราเนี่ยสามารถเข้าสู่บทได้ตรงนี้นะครับผมส่วนไหนที่มันไม่ได้สุ่มเปิดให้เราเนี่ยวันนั้นมันปิดเนี่ยมันจะขึ้นเป็นอย่างนี้นะครับวันนี้ยังไม่เปิดนะสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็สามารถเข้าได้แค่3อันนะครับคือบทแขนขวาอ่อนโยนปีศาจเคมปาจิแล้วก็เหตุผลแห่งกำปั้นนะครับซึ่งเวลาเราจะเข้าเนี่ยเราจะดูจากตรงไหนได้บ้างนะครับผมเราจะเข้าเนี่ยเราก็ต้องดูจากแผนผัง skill หรือตัวละครที่เราเล่นนะครับแล้วตัวละครที่เราเล่นเนี่ยเป็นสายอะไรยังไงอันนี้เลยครับเราต้องรู้พื้นฐานก่อนนะครับ นี่ครับผมอันนี้เนี่ยจะเป็นสายบ่งบอกนะครับซึ่งมีหลักๆเนี่ยอยู่3สายนะครับก็คือสาย Strength สาย AGI แล้วก็สาย skill นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีที่จำแนกอีก1สายที่ไม่รวมอยู่ในนี้ก็คือสายที่ไม่แพ้ทางใครเลยนะครับซึ่งเป็นสายของพวกคุณปู่นั่นเองหรือจะเป็นอิจิโกะฮอลโลใส่หน้ากากคุ้มข้างนะครับผมก็จะเป็น2ตัวนั้นเนี่ยจะเป็นท่าที่ไม่แพ้ทางสายไหนเลยนะครับผมแต่ก็มีทางแก้อยู่ครับถ้าเราเล่นเป็นนะครับผมเราก็ต้องรู้ตรงนี้ก่อนนะครับสมมุติเราเล่น Strength เนี่ยเราจะชนะสาย AGI นะครับแล้วสาย AGI เนี่ยก็ชนะสาย skill แล้วสาย skill เนี่ยก็จะชนะสาย Strength อีกรอบนะครับมันจะวน loop อย่างนี้การแพ้ทางกันนะครับผมถ้าทีมไหนเนี่ยเล่นสาย Strength เยอะๆเนี่ยให้เจอสาย skill นะครับผมแล้วก็ทีมไหนเจอสาย skill เยอะๆเนี่ยให้เราเล่นสาย AGI นะครับมันก็จะวน loop อย่างนี้นะครับแต่แนะนำนะครับควรจะมีสาย AGI อยู่ในทีมนะครับสาย AGI กับสาย skill เนี่ยอย่างต่ำๆคนละ1ตัวอยู่ในทีมนะครับเพราะว่า2ตัวนี้เนี่ยส่วนมากมันจะหักล้างกันได้ง่ายๆนะครับผมแล้วมันจะดีมากนะครับโอเคพอเรารู้พื้นฐานธาตุกันแล้วใช่ไหมครับอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับอย่าง ตัวละครผมเนี่ยอย่าง aizen เนี่ยก็จะเป็นธาตุ skill ธาตุ AGI นะครับผมอุราฮาร่าเนี่ยเป็นธาตุ skill แล้วก็เคมปาจิเนี่ยจะเป็นธาตุ strength นะครับผมก็จะประมาณนี้คร่าวๆนะครับพอเรารู้กันแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูบทแห่งความทรงจำกันต่อเลยดีกว่านะครับว่าเวลาเราเล่นเวลาเราเลือกเนี่ยเราจะเข้าอันไหนบ้างนะครับผมมาเดี๋ยวผมจะสอนนะครับการลงด่านแต่ละด่านเนี่ยเดี๋ยวผมลองเข้าอันไหนดีเนี่ยครับเราสามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะเข้าสู่บทไปเลยนะครับแต่ว่าเราเลือกอันไหนเนี่ยวันนั้นเนี่ยเราต้องเล่นแต่บทนั้นเลยนะครับมันจะไม่สามารถเล่นบทอื่นได้จนกว่าจะครบวันแล้วเดี๋ยวมันจะ reset ให้เราเข้าได้แค่วันละ1บทเท่านั้นนะครับผมส่วนใบลีเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะหายากนะครับซึ่งก็ง่ายๆแหละวันละ1บทเท่านั้นนะครับผมกดเข้าไปเลยครับพอเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็กดเข้าสู่บทนะครับผมปึ๊บ ตอนนี้เนี่ยผมอยู่เลเวลที่2แล้วนะครับยิ่งเราเลเวลเยอะเนี่ยมันก็ยิ่งเปิดระดับให้เราขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอย่างระดับ A เนี่ยมันก็จะบวกโบนัสเนี่ย 100% เลยนะครับในการเราเล่นด่านไหนหรืออะไรยังไงนะบวกคะแนนบวกอะไรต่างๆนะครับทำให้เราเนี่ยคะแนนง่ายขึ้นนะครับแต่ว่าก็จะความยากเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นไปด้วยนะครับแล้วก็ power เนี่ยก็ต้องใช้สูงขึ้นด้วยนะครับในการผ่านด่านนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรากดเข้าไปเลยครับอย่าง ผมเลือกระดับ A นะครับผมบทหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีอยู่ทั้งหมด5ด่านนะครับในการเล่นนะฮะส่วนของรางวัลเนี่ยก็จะประมาณนี้ครับแล้วก็ในกล่องเนี่ยแต่ละตัวแต่ละด่านแต่ละบทเนี่ยก็จะมีแตกต่างกันไปนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าด่านไหนเนี่ยได้ชิ้นส่วน SSR ตัวไหนบ้างนะครับเพื่อที่บางคนเนี่ยจะได้เอาไปไว้ดองไว้ปั้นหรือไว้แลกนะครับผมซึ่งการผ่านด่านแต่ละด่านเนี่ยก็มันก็จะแจกเป็นเศษ SSR นะครับแล้วก็ทั้งหมด5ชิปนะครับต่อ1บทนะครับผม แล้วก็จะเป็นแจกเศษอเนกประสงค์เนี่ย1ชิ้นนะครับหลังจากเคลียร์ด่านของบทนั้นจบในแต่ละวันนะครับผมก็เท่ากับว่าเราจะได้วันละ6เศษชิปเลยนะครับเก็บแป๊บเดียวก็น่าจะได้แล้วนะครับสำหรับใครที่แบบเอาไว้อัพเลื่อนขั้นหรือเอาไว้หลอมตัวละครหรือเอาไว้แลกตัวละครนะสามารถทำได้หมดเลยนะครับผม พอเข้ามาในนี้แล้วใช่ไหมครับเรามาดูแผน2 skill นะครับผมสมมุติผมเลือกบทที่เป็น skill นะครับเนี่ยวิธีการดูคือตรงนี้ครับเห็นไหมเนี่ยมันจะมีรูปรองเท้าบอกนะครับรูปรองเท้าก็คือ skill รูปรองเท้าก็คือสาย AGI นะครับผมเป็นแผนผังของ skill นะครับแต่ว่าเป็นสายของ AGI นั่นเองนะครับผมแล้วก็อย่างถ้าเป็นรูปดาบสีเขียวเนี่ยก็จะเป็นสายของ skill ถ้าเป็นรูปหมัดสีเหลืองเนี่ยก็จะเป็นสายของ strength นั่นเองนะครับซึ่งไอ้สีของแผนผังเนี่ยที่เป็นแต่ละช่องเนี่ยสีเหลืองสีฟ้าสีเขียวเนี่ยไม่เกี่ยวกันนะครับไม่ต้องไปสนใจมันนะครับเราคลิกเข้าไปดูแค่คุณสมบัติเฉยๆครับเนี่ยอย่างเราเล่นสาย AGI เยอะๆใช่ไหมครับเราก็มาเน้นเลือกพวกบทที่มันเป็นบวกสาย AGI นะครับอย่างทำลายเกาะ312พอมาเลเวล2เนี่ย เพิ่มคุณสมบัติ AGI ตัวละครน่ะ damage เพิ่มขึ้น 20% ทุกตัวนะครับผมแล้วก็ Attack เพิ่ม 250 แล้วพอมาถึงตรงนี้เนี่ยเลเวล4เนี่ยพวก aizen อรันคานะครับ aizen โซซุกิอรันคาโคมามูรัสชาจินโทเซนอะไรพวกเนี้ยครับมาดาราเมะอิคาคูพวกเนี้ยบังไคเนี่ย damage จะเพิ่มอีก 50% เลยนะครับถ้าเราเคลียร์ถึงเลเวล4นะครับซึ่งเดี๋ยวผมเนี่ยจะเคลียร์ด่านนี้ให้ถึงเลเวล4ให้ได้นะครับผมแล้วข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นหลอดคะแนน EXP หรือ เป็นหลอดเลื่อนขั้นแผนผังหรือเลื่อนขั้นเลเวล skill นั่นเองนะครับผมทำอย่างไรก็คือเราลงเนี่ยครับ ลงเนี่ย เดี๋ยวผมลองลงให้ดูด่านหนึ่งแล้วกันวิธีการลงนะครับผมกดเริ่มเกมครับ แล้วมันก็จะมีให้เราเลือกใส่ตัวละครนะครับซึ่งตัวละครในแต่ละด่านเนี่ยห้ามลงซ้ำกันนะครับตัวไหนที่ลงไปแล้วเนี่ยจะไม่สามารถลงได้อีกนะครับซึ่งวันละ5รอบนะวันละ5ด่านเนี่ยเราจะไม่สามารถลงตัวซ้ำกันได้ทั้ง5ด่านนะครับแต่ว่าพอจบวันแล้วเนี่ยเวลามันรีเนี่ยตัวละครที่เอาลงไปเนี่ยก็จะ reset กลับมาให้เราสามารถลงใหม่ได้นะครับผมซึ่งแนะนำนะครับตัวละครที่โหดที่สุดของเราเนี่ยให้เก็บไว้ลงด่านสุดท้ายนะครับสัก3ตัวนะส่วนด่านแรกๆเนี่ยเราลงตัวอ่อนๆไปก็ได้นะครับไม่มีปัญหามากมายเท่าไหร่นะครับซึ่งตัวละครเนี่ยผมเยอะมากผมก็จะสุ่มลงแล้วกันนะครับว่าจะลงตัวไหนบ้างนะฮะโอเค เดี๋ยวลองลงให้ดูด่านหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับผมเนี่ยครับก็จะประมาณนี้นะครับเรากดสามารถกด อัตโนมัติได้เลยนะครับหรือกด auto ไว้ได้เลยนะครับผมเนี่ยระหว่างนี้เนี่ย ด่านหนึ่งเนี่ยค่อนข้างจะง่ายนะครับไม่ค่อยมีผลอะไรมากมายเท่าไหร่นะครับลงตัวไหนก็ค่อนข้างที่จะผ่านได้ง่ายๆนะครับนี่ก็จบแล้วนะครับเห็นไหมเราก็จะได้ EXP นะครับคูณ 100% เลยนะครับโบนัสความยากนะครับผมซึ่งบทคะแนนของเราเนี่ยบทนี้เนี่ยเราจะได้200คะแนนนะครับแต่ว่าพอคูณ100คะแนนเนี่ยก็จะกลายเป็น400คะแนนเลยนะเห็นไหม EXP เราเนี่ยเพิ่มเกือบจะครึ่งหนึ่งแล้วนะครับถ้าเราจนหลอดมันเต็มเนี่ยเราก็จะเลื่อนเป็นเลเวล3นะครับผมก็จะประมาณนี้นะพอจบ1ด่านนะครับจบ1ด่านเนี่ยมันก็จะมีหีบคัมภีร์ขึ้นให้พอเรากดคลิกเห็นไหมมันก็จะมีของที่อยู่ข้างในนะครับก็จะเป็นโยรุอิจินะครับสำหรับด่านนี้นะครับด่านบทแห่งความทรงจำเหตุผลแห่งกำปั้นนะครับจะได้เศษชิปเป็นโยรุอิจินะครับผมก็จะคร่าวๆประมาณนี้ครับส่วนแผนผังของ skill เนี่ยเวลาเราเลือกเนี่ยควรเลือกให้เข้ากับพวกตัวละครที่เรามีนะครับอย่าง พวกแบบเรามีโยรุอิจิสมมุติว่านี้มันแจกโยรุอิจิแต่ว่าแผนผัง skill เนี่ย ไม่ใช่โยรุอิจินะครับเราก็ต้องมานั่งหานะครับเดี๋ยวผมจะสอนหานะครับแล้วก็ชื่อพวกนี้เนี่ยไม่เกี่ยวกับตัวละครนะอย่างปีศาจเคมปาจิเนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะบวกเคมปาจินะครับเข้าไปดูข้างในเนี่ยไม่มีบวกเคมปาจินะครับจะเป็นบวกพวกลูเคียกิมจอเคียวลคุอะไรพวกนี้นะครับที่เป็นสาย strength นะครับไม่ได้เกี่ยวกับชื่อบทหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับชื่อบทส่วนชื่อบทนะครับไม่เกี่ยวข้องกันเลยนะเห็นไหมพอผมลงแผ่นกำปั้นไปแล้วเนี่ยอันอื่นที่เปิดของวันนี้มันก็จะขึ้นเป็นรูปกุญแจล็อกไว้เลยนะครับไม่สามารถเข้าได้เพราะมันเข้าได้แค่วันละบทเท่านั้นนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูแขนขวาอ่อนโยนนะครับแผนผังของ skill จะเป็นบวกพวก strength นะครับบวกพวกเกมปะเนี่ยอันนี้จะเป็นแขนขวาอ่อนโยนเนี่ยจะเป็นบวกพวกเคมปาจิ จูชิโร่นะครับ หรือจะเป็นพวกยาจิรุนะครับจะบวก damage 50% เลยนะครับสำหรับพวกสาย strength นะครับเนี่ยเห็นไหมจะเป็นรูปหมัดนะครับผมก็ควรเลือกที่จะให้เข้ากับตัวละครที่เราเล่นด้วยนะครับอย่างเราเล่นสาย skill หรือเป็นตัวอะไรเนี่ยเราก็มาลองดูนะว่ามันมีบวกตัวที่เราเล่นหรือเปล่าอย่างนั้นเนี่ยเห็นไหม บวกโทชิโร่นะครับบวก ยูมิจิกะอะไรพวกเนี้ยนะครับเราก็สามารถเลือกได้ตามใจชอบของเราเลยนะครับผมเราก็ต้องดูด้วยนะว่าแต่ละบทเนี่ยมันมี skill บวกอะไรบ้างนะครับเผื่อเวลาเราเล่นหรืออะไรเนี่ยมันจะได้บวกกับตัวเราให้เต็มที่ให้ดีที่สุดนะครับดีกว่าเล่นไปมั่วๆแล้วมันไม่ได้บวกอะไรไม่ได้ช่วยอะไรเราเลยนะครับเล่นไปมันก็เหนื่อยนะครับผมส่วน วิธีที่ดูนะครับว่า เล่นบทไหนเนี่ยมันจะแจกเศษชิปอะไรบ้างนะครับสำหรับเศษชิป ssr ที่เวลาเคลียร์ด่านเนี่ยมันจะให้เศษชิปมานะครับวันละ5เศษชิปนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกที่เรียงทีละอันเลยนะครับว่าแต่ละเศษชิปเนี่ยจะได้อะไรบ้างนะครับ บทที่1นะครับที่ผมเพิ่งเข้าไปเมื่อกี้นะครับเหตุผลแห่งกำปั้นนะครับจะเป็นเศษชิปของโยรุอิจินะครับผมแล้วส่วนแขนขวาอันอ่อนโยนแขนขวาอันอ่อนโยนเนี่ยจะเป็นเศษชิปของงินนะครับผมใครที่หาปั้นอยู่หรือจะหาอัปเกรดหรือจะแลกตัวเนี่ยก็สามารถเข้าแขนขวาอันอ่อนโยนได้นะครับผม ส่วนปีศาจเคมปาจิเนี่ย จะเป็นโทเซนนะครับ ปีศาจเคมปาจิเป็นโทเซนนะครับผม เอากระดาษจดไว้ได้เลยนะครับผมทีมสำรวจวิญญาณประหลาดเนี่ยจะเป็นของจูชิโร่นะครับจูชิโร่ผมขาวนั่นนะครับ อูคิตาเกะนะครับจะเป็นในส่วนของอูคิตาเกะจูชิโร่นะครับที่เป็นผมสีขาวๆยาวๆนะครับผมสำหรับด่านนี้จะแจกเป็นชิ้นส่วนของจูชิโร่นะครับแล้วก็พลังสุดขีดเนี่ยจะเป็นเศษชิปของมายุรินะครับผมแล้วก็สุดท้ายเช้าวันพิพากษาเนี่ยจะเป็นเศษชิปของอุราฮาร่านะครับสำหรับใครที่หาเซตทีมน้ำแข็งนะครับก็สามารถหาที่เช้าวันพิพากษาได้นะที่เป็นตัวอุราฮาร่านะครับผมโอเคส่วนวิธีการดูคะแนนนะครับว่าเล่นด่านไหนเนี่ยได้คะแนนเท่าไหร่บ้างนะครับซึ่งมันก็จะเรียงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยเห็นไหมตรงนี้นะครับเนี่ยมันจะมีเขียนนะครับคะแนนบทในการผ่านด่านสมมุติเราผ่านด่านนี้เนี่ยเราก็จะได้200คะแนนนะครับผมเนี่ย ระดับความยาก A เนี่ยก็จะเป็นด่านละ200คะแนนนะครับแต่ว่าถ้าเราเล่น A เนี่ยมันเพิ่มความยากอีก 100% นะครับผ่านด่านหนึ่งเนี่ยเราก็จะได้เพิ่มเป็น400คะแนนเลยนะครับก็จะง่ายๆประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นนะครับผมหลายๆคนถามแล้วเศษชิปอเนกประสงค์ที่มันแจกชิ้นละ1อันเนี่ยมาไปทำอะไรได้นะครับเศษชิปอเนกประสงค์เนี่ยก็สามารถเอามาไว้อัพเลื่อนขั้นได้ตรงนี้นะครับเนี่ย สมมุติผมไม่มีเศษชิปอลันคาใช่ไหมครับผมมีแค่5อันแต่ถ้าผมติ๊กตรงเนี่ยใช้ชิ้นส่วนอเนกประสงค์โดยตรงเนี่ยปุ๊บ เห็นไหมมันจะสามารถเอามาแทนที่ได้ อัตราส่วน1ต่อ1เลยนะครับสมมติผมมี7อันเนี่ยก็สามารถใช้ได้7อันเท่ากับ7อันของ aizen อลันคาเลยนะครับผมสามารถซื้อได้ในร้านค้าแล้วก็ในบทความทรงจำที่เราเล่นนะครับผมมันจะแจกให้ทุกวันนะฮะก็สามารถไปตามเก็บกันได้หรือว่าจะเป็นวงล้อที่มีอยู่ตอนนี้ก็ได้นะครับจะเห็นไหมแจกเยอะมากๆนะครับซึ่งผมได้ไปประมาณ20กว่าอันแล้วที่ผมเพิ่งอัพไปนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของบทแห่งความทรงจำนะครับถ้ามีประโยชน์นะครับให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ